มีดึงครับมีดึง
เอามีดึงครับนายพรานบอกมีดึง
มีดึงมีดึง มีดึงอยู่ครับผม
นี่ก็แจ๋วดี กระโดดโชว์ไปหนึ่งสโตรก เรียบร้อย
มีดึง
ฝั่งโน้นอีก แหมยังแตกมันไม่จะเต็ม
ผมเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่ใหญ่นะพราน
ใส่ใหญ่
ไปเลยครับไปเลย ไปฝั่งนู้น อุ้ยตกไปแล้วตัวหนึ่งตกไปแล้วสองตัวตกไปแล้ว ดำขึ้นก่อนนะท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยอะยอดเลยดูการขึ้นบ้าโอ้ผู้เชี่ยวชาญ
จบไอ้นี่มาจบในร้อยมา
ใช่
ไซส์ไม่ใหญ่นะเนี่ยไซส์มัน4 นิ้วหรือ5 นิ้วเนี่ย4 นิ้ว นะ
นี่เราก็วันหยุดนะนายพรานเป็นไงครับ
ออกหมายเหมือนเดิมครับผม
หยุดวันหยุดคือแบบว่าไม่ต้องสะกดไม่เป็นเลยใช่ไหม สะกดไม่เป็นเลยนะครับผมคำว่าหมอนคำว่าที่นอนนะ คือเป็นอย่างเดียวน้ำไหนอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ออกนะสั่นนะตรงนี้สั่นเงี้ย <laughs> อยาก
วันนี้ก็มาหมายหว่านแหนะท่านผู้ชม
วันไหนครับวันไหนครับ
บรรยากาศตอนเช้าๆนะวันนี้มาตอนเช้าเลยนะเดี๋ยวตอนบ่ายก็พักผ่อนหน่อยนะ
เช้าเดี๋ยวรู้สึกว่าจะ อากาศหนาวๆนิดนึงนะเย็น
ใช่ครับผม ฝนตกด้วยนะเมื่อคืนเนาะ
ๆฝนตกฝนตก
ฝนตกเมื่อวานวันนี้เราก็เลยเฮ้ยอยากออกมาล่าครับผม
ออก
เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยวันนี้ว่าจะได้หรือเปล่า นะท่านผู้ชม
ร้านเขาทำใหม่แล้วนะ
ใช่เขาทำใหม่แล้ว
อ๋อ
มาแล้วถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชม นี่เราก็ถึงหมายแล้วนะครับ จอดไว้นี่หรือมั้งง่ายดี
เดี๋ยวนี้แหละ
นู่นนะผม
โอ้เช้า
เช้า
บรรยากาศดีเช้าเช้าเนี่ย ดูนี่เป็นยังไง เฮ้ย
อุ้ยน้ำดีนะเนี่ย
น้ำดีอยู่
แต่วันเสาร์ไม่ยังไม่มีคนกวนนะท่านผู้ชม แต่ถ้ามาวันอาทิตย์นี่คนเยอะเนาะ
คนเยอะ
ปลาขึ้นนะท่านผู้ชม
เป็นน้ำเยอะกว่า แต่ว่าน่าจะโอเคนะ
น้ำขุ่นๆแบบนี้แล้วปลาขึ้นแบบน็อกน้ำอ่ะนะ
ใช่
นี่ก็หมายประจำนี่ก็เป็นหมายประจำเราอีกหมายหนึ่งนะ
หมายหนึ่งแต่หมายเนี่ยเราไม่ได้เดือนหนึ่งแล้วมั้งไม่เคยมา
เดือนหนึ่งไม่ค่อยพรานดำไม่ค่อยได้มาครับ แต่ผมมาบ่อยอยู่
ผมไม่ค่อยได้มาหรอก
ผมหลอยมาตลอดนะท่านผู้ชม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเตรียมของก่อน เตรียมของกันสักพักหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเคครับ
เอาเลย โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ออกหมายเหมือนเดิมนะครับ มา พวกเราสองคนครับอีสานใต้นวัน Channel กับพรานดำสายลุยนะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้วันหยุดเนาะ
ครับ
วันหยุดก็ออกหมายนะ วันนี้ก็เรา มาช่วงเช้านะ ปกติเราจะออกช่วงสายๆหรือช่วงบ่ายๆนะ เดี๋ยวก็ลองเปลี่ยน เนาะ
ครับ
เช้าเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ออกนานแล้วเนาะ
ไม่ได้ออกนานแล้ว
ออกนานแล้ว
เราก็
คือเราขี้เกียจตื่นแต่เช้าเนาะ
ใช่บางทีเราก็อยากพักผ่อนนะ
อันนี้เราลอง พักผ่อนอันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างจะ เย็นนิดนึงนะเมื่อคืนฝนตกเนาะ
โอ้
เย็น
แต่ปลาขึ้นเยอะเนี่ยนายพรานเนาะ
แต่ว่า แต่ดูน้ำน่าจะ น้ำใสอยู่นะ
น้ำใสอยู่นะ
น้ำใสนะ
แต่ว่าน้ำเยอะนะ
น้ำเยอะน้ำเยอะ
แต่ก็ไม่มีผลอะไร
ไม่มีผล
โน่นขึ้นแล้วน่ะ
อุ้ย โอ้ขึ้นเอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ขางดำมาดิ
โอ้โหคางน้ำเยอะมากครับฝั่งนู้นอ่ะ เยอะโอ้โห
เต็มกราฟอะ
ไม่คางน้ำก็คล้ายแบบพวกปลากระดีนะใช่ปะ
ทรงเหมือนไม่น่าจะมีหรอกปลากระดีมีอยู่แต่ไม่น่ามีฝูง
ใช่ครับ วันนี้ก็ของมาในคราวนี้เราไม่ได้มาสักเดือนมั้งผมอ่ะสำหรับผมนะแต่อีสานใต้น่าจะลอยมาด้วยนะผมไม่ค่อยได้มาเดือนกว่าแล้ว
ผมมาตอนเย็นด้วยแหละ
ไม่เย็น
พอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้ปะ
ครับผมเดี๋ยวผมแนะนำไปข้างในเลย
ข้างในเนาะเดินฝั่งนู้น
เนี่ย เนี่ยเดินเดินออกไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ยัง
ระยะทางน่าจะร่วมโลนะถ้าเดินจริงๆอ่ะ
ใช่
ใช่ปะร่วมโลกว่าด้วย
โล ไปกลับก็เกือบ2 โลอ่ะ
ใช่
แต่เราเดินทุกวันแล้วมันก็เลยแบบไม่ไกลไงชิน
ชินนะ ก็ฝากผลงานพวกเราสองคนนะครับอีสานใต้ในวันชิ้นนะครับพันนาเขตลุยนะครับ
ครับผม
ก็ ที่อย่าลืมกดกระดิ่งหรือกด subscribe เพื่อติดตามผลงานพวกเราสองคนนะครับเพื่อชมคลิปใหม่ๆพวกเราสองคน
ครับผม ครับ
นะครับผมฝากผลงานถ้าว่าไปเลยครับผม
ไปเลยดีกว่าเนาะใช่ป่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวแดดเริ่มออกแล้วนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่
ไปครับ
ใหญ่เลยเมื่อกี้
ก็โอเคครับท่านผู้ชม
ปลาขึ้นนะครับ เริ่มเลยนะ
พันดำเพิ่งจะเดินกลับลำมาเขาบอกว่าปลาขึ้นนะก็เลยบอกว่าขอจัดแหแรกไปเลยนะท่านผู้ชม
จัดแหตรงนี้แหละครับ
ได้เลยครับผมจัดให้ตามคำขอนะ
ขึ้นใหญ่จริงเมื่อกี้
ทันหรือเปล่าเนี่ย
มีน่าจะนะ
จะไปออกไปซ้ายๆอีกหน่อยก็ได้ นี่แหละข้างหน้านี่แหละ ใช่ เลย ยังแตกเหมือนเดิมเขาบอกว่าไม่ได้จับไปไง ร่วมเดือน
ร่วมเดือน ได้จับร่วมเดือนแล้ว ลองดูคนนี้เป็นไงแต่ว่าน้ำ น่าสนใจนะน่าจะมี
น่าใส่ตะข่ายเนาะน้ำแบบนี้นะ
ใช่ฝั่งนู้นอ่ะ เมื่อกี้ขึ้นอยู่แวบๆอยู่ทำไมเงียบแล้วเนี่ย
ช็อกเกอร์หรือเปล่าหมอ
หรือดึงมีดึงอยู่
มีดึงอยู่ไซส์ใหญ่แล้วดึงแบบเนี้ย
อยู่เปล่าเนี่ย โอ้โดนอะไรวะเนี่ย
อุ้ย โอ้โหดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะเรียบร้อย
น่าเป็นตะข่ายไม้ตะข่ายสิ
ไม้ดิ
ไม้ที่เขาใส่ตะข่ายนะ ไม่อยู่ครับผม
ไปเรียบร้อยนะ
มีดึงอยู่นะเมื่อกี้เห็นปะ
ใช่ไปแล้ว
ไปแล้วครับ ไม้ใส่ตะข่ายปักไว้ไม่ได้เอาออกอ่ะ
จะไปฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปปลดไม้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็พอสถานการณ์เป็นไงบ้างครับนายพราน
ยังไม่ได้สักตัวเลย เงียบ
เลยไปเนี่ยตรงเสาน่ะ
เงียบครับเงียบครับ
โอ้มะขามออกดอก
ดูสถานการณ์น้ำแล้วก็น่าจะ
ขามออก
มีตัวมีแต้มนะแต่ว่าเงียบ
นู่นไง
มันอยู่ข้างฝั่งนู้นน่ะ
หวานไปเลย อาดลาด
หวานไหนก็ไม่แตกแค่นี้
หวานเก็บกระถินดีกว่ามั้งผมว่า
ยอดอ่อนนั่นน่ะยอดเยอะน่ะ
ถินมีแต่ยอดงามๆ หอยนางรม เห็นยอดกระถินไม่ได้เลย นึกถึงหอยนางรมตลอด
นี่ก็วันไหนก็ไม่แตกนะเนี่ย
โดน โดนไหม
เงียบ
ยังไงโอ้ยมาแล้วเอ้ย ดีใจมากเลย
ไซส์ใหญ่ก็ว่าไซส์ดินอย่างกับไซส์โล โอ้โห
ไหนอะ โอ้โห
หางดำ หางดำไซส์โล
นี่ไซส์เดินมาน่ะไซส์โล เดินมาเป็นกิโลนะท่านผู้ชมวันนี้โอเคครับผมเก็บเรียบไปก่อน
เดินมากิโล เก็บก่อนเก็บ
นี่เราก็ยังไม่ได้เลยนะนายพราน
ยังเลยยังเลย
ยังไม่ไปเดี๋ยวเราจะเว้นไปอีกหน่อยนู่นข้างหน้าเลยต้นไม้ไปอ่ะ เลยต้นไม้ไปสาดไปตรงข้างหน้านี่เลยเนี่ยแหละดงปลาตื่นน่ะที่ผมมาเจอ
นี่เหรอ
นี่แหละ นี่ครับผมนั่นแหละสาดไปตรงนี้แหละ สวยงามนะครับท่านผู้ชม
อุ้ย ตรงนู้นนะ
ตรงนี้มันตื่นมาเชื่อหมอดิ หมอมาประจำ
มาลุ้นนะครับมาลุ้นว่าเห็นนี่เป็นยังไง
ดงปลาตื่นนะตรงเนี้ยนู่นไหมกระโดดออกไปแล้ว
เหมือนน้ำจะลงนะไหลนะใช่ไหม
เหมือนน้ำไหลไปตรงนู้นนะ ดีฮะ ก็น่าจะเปิดระบายอยู่มั้ง ปลาตื่นจริงๆเนี่ย
ตื่นไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่
ตื่นจะไม่โดนเลยอ่ะ อือหือ น่าจะตื่นจริงครับผม ขาวสะอาดเลยอ่ะ
เดินมาก็ค่อนข้างที่จะไกลนะท่านผู้ชม
โลกว่าแล้วนะมั้งเนี่ยเกือบโลแล้วอ่ะ
โอ้
ตื่นจริงด้วยครับ
ยังไม่มีแต้มให้เลย มีแต้มเดียวนะท่านผู้ชมวันนี้ นายพรานบอกสงสัยไม่เหมาะอีกแล้วโอเคนะท่านผู้ชมไป พรานดำเริ่มน้อยใจนะท่านผู้ชม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว เนี่ยแหละ เอ้าตรงเสาน่ะ หวานไปเลยตรงเสาอะหวานไปขวาซ้ายซ้ายมือ นั่นแหละ เหมือนไม่ได้จับแหมานานมั้งลืมสเต็ปหมดแล้วเนี่ย
ลืม
ใช่ไหม
ใช่
ปล่อยไปขาตีนแหบ้างอะไรบ้างเชือกบ้างเนี่ยสารพัดไปหมดอะตอนเนี้ย
ไม่โดนเลยครับผม มาในเงียบเลย
นี่นะท่านผู้ชม
อีนี้ไม่น่าจะหมานนะ ดูทรงแล้วอ่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าหากินตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่หากินธรรมชาติคือมันไม่แน่นอนนะ
ใช่มันก็
บางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ อันนี้คือ ยังไง ไม่ได้เลยนะเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห ล้วนๆนะครับ
ไม้
ไม้
แต่ปลาเยอะอยู่นะท่านผู้ชมมันอยู่ฝั่งนู้นนะมันอยู่ในป่านู่นนะ
ดูอะ
น้ำมันเยอะนะ
โอ้โห วันไงเจอแต่ไม้อย่างเดียวอะ
ถึงกับท้อแท้
ท้อเลยนะดูดิ
ท้อแท้ ดูครับไม่มีเลยปลาเนี่ย
ไม่มีปลาเลยอะ
โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวปลดไม้ช่วยพรานดำเขาก่อนนะปลดคนเดียว
ไม่ไหว
โอเคนะท่านผู้ชม
ไม้เยอะชิบหาย
ตรงประตูทางน้ำนี่เลย เมื่อกี้เป็นไงครับ ไม้ล้วนๆนะใช่ปะ
ไม้เยอะครับไม้เยอะ แต่ ฝั่งนี้เรายังไม่เคยมานะ
ครั้งแรกนะเนี่ยนะ
ครั้งแรกที่เราเดินมานะ ส่วนมากเรา ถึงฝั่งนี้เราก็กลับแล้ว
สะพานแล้วครับวันนี้ไม่ได้เลยนะอู้โดดแล้ว
โดด
ยังพอมีหวังนะท่านผู้ชม ยังอุ้ยอุ้ย
มีโดด
มีหวังมีหวังว่ะ
โดดอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้าก่อนเอาอีกแล้วมั้ง อุ้ย มีทอดแล้วนะฮะโอ้โห และแล้วก็มา
มาทางไม้เนี่ย
ไหนอะ มาแล้วฮะ
ถือว่าไซส์เล็กนะ
โอ้เมื่อกี้ไซส์ใหญ่ก็ปล่อยไง
ปล่อยไซส์ใหญ่ปล่อยแต่ไซส์เล็กนะครับผม
แต่จริงๆเรา ไม่ได้ปล่อยหรอก
มันหลุดติดไม้มันหลุด
ไม้ด้วยอะไรด้วยเนาะท่านผู้ชม
ใช่
จะให้นายพรานปลดดีกว่า
พอได้อยู่นะไอเนี้ย
พอได้ ตัวที่สามอ่ะ สี่ตัวสี่แต้มนะท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่งได้เนี่ยนะเนี่ย สี่แต้มเนี่ยนะท่านผู้ชม
สี่แต้ม ไซเล็กไซทอด
หวานมาเดินมาเป็นกิโลแล้วเพิ่งจะได้สี่ตัวเนี่ยแหละท่านผู้ชม
ไปกิโลแล้ว โอ้โห
ไม่ได้โกหกจริงเนี่ย โอ้เนี่ยดูกระชังเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้นี่อยู่นกเหด้วย
โชคร้ายแล้ว
ตกได้ไป
โชคร้ายไป นึ่งข้าวเหนียวแล้วด้วยอ่ะ นะเอามา
นึ่ง นึ่งแล้ว
สงสัย FC เขาของ FC เขาบอกว่าถ้าได้ก็เอาไปแบ่งมาหน่อยโอ้ไม่ได้แล้ว
นี่แหละคำว่าขอก่อนแหละนี่เป็นไงมันไม่ได้อ่ะ
โอเคนะท่านผู้ชม
เป็นเคล็ด
ปลดไม้ก่อนโหไม้เยอะมากเนี่ย เมื่อกี้แห่เมื่อกี้ก็ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะ
แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายนะ
ใช่โอ้โหดูนี่
ถ่ายไม่ทันนะผมแต่ว่าได้ไซส์อยู่
พอเวลาไม่ถ่ายก็เข้ากล้องดีจังเลยนะปลาเนี่ย ใช่ไหมครับ
ใช่ เฮ้ยมีดึงอยู่มีดึงมีดึง
วันนี้บรรยากาศนะฝนมาแล้วนะท่านผู้ชม
เฮ้ยหมอ มีดึงครับมีดึงดึง
เอามีดึงครับนายพรานบอกมีดึง
มีดึงมีดึง มีดึงอยู่ครับผม
นี่ก็แจ๋วดี กระโดดโชว์ไปหนึ่งสโตรก เรียบร้อย
มีดึง
ฝั่งโน้นอีกอันนี้มันเนี่ยมีฝั่งขวาด้วย
นี่ ไซส์ใหญ่อยู่
เอาขึ้นเลย จะเต็มเลยจะเต็ม
ผมเข้าพอโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่ใหญ่นะพาน
ไซส์ใหญ่เยอะเยอะ
อุ้ยไปเลยครับไปเลย ไปฝั่งนู้น อุ้ยตกไปแล้วตัวหนึ่งตกไปแล้วสองตัวตกไปแล้ว
โอ้ย
ไป โอ้โหทุลักทุเลนะดูนะท่านผู้ชม
โอ้ยหลายแต้มอ่ะ
โอ้โห นี่ครับผม
แต้มนี้ไม้
งานแล้วแล้
สุดยอดครับ
ว
แต่ว่าบรรยากาศเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับผม
ฝั่งนู้นเริ่มมาแล้วนะท่านผู้ชม
ฝนจะไล่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วจับโชว์หน่อยครับนายพราน
แต่ไม้เยอะครับก็โอเคครับนี่ครับหลายแต้มครับโอ้โห
โอ้โห
6-7 แต้มคือ10 แต้มนะครับประมาณนั้นน่าจะ10 แต้มนะครับผม
วันนี้เกือบแห้วแต่เรากลับมาได้ใช่ไหมนายพราน
เกือบหลับแต่กลับไม่ได้ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวปลดไม้ก่อน
โอเคครับผม เมื่อกี้ก็
ที่หมานอยู่นะท่านผู้ชม
ได้กี่แต้มเมื่อกี้
เป็ดเจ็ดเป็ดแต้มอ่ะ
โอ้โห
ทางดำล้วนๆ
เอาอันนี้ก็ลองดู โอ้ย ติดไม้
อู้ฝั่งนู้นบานเลย
โอ้โหบางเลยอ่ะ
สายใหญ่นะท่านผู้ชมฝั่งนี้พอดีว่าเราก็เจอ FC ด้วยนะเมื่อกี้นะ
FC เขาบอกว่าฝั่งนี้
เข้ามาทักทายบอกว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนมา
เขาไม่มีใครเข้ามาหวานนะโอ้โห
ครับผม ติดอันนั้นท่อ ไม่ใช่ไม้ เรียบร้อยท่านผู้ชม อีกนิดเดียว นิดเดียวขาดหมดแล้ว
ไม่ได้นะ ว่าได้ลงอ่ะ เป็นเชือกอ่ะ
ขาดแล้วตรงนั้น เรียบร้อย เรียบร้อยนะท่านผู้ชม
เรียบร้อยครับผมจะได้ลง
ให้พรานดำลงก่อนนะ เรียบร้อยนะท่านผู้ชม มันต้องได้ลงน้ำถึงจะหมานหมอ
โอกาสที่จะได้ลงอ่ะ โอ้ย
ลึกปะ
ไม่ลึกแค่นี้เอง
ลงไปตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้ว ขาดหมดเลย เย็นสบายไหมล่ะ
เย็นสบายดี
เย็นสบาย เอาไว้ขึ้นนู่นน่ะ
ขึ้นไหน
นู่นข้างหลังนู่น หลังนี้ นู่นเลยตรงเสาอะน่ะ
มีเหรอ
เออเนี่ยเสาใหญ่เนี่ยขึ้นได้อยู่
ขึ้นดาวอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
จับพรานดำขึ้นก่อนนะท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยอะยอดเลยดูการขึ้นบ้าโอ้ผู้เชี่ยวชาญ
จบไอ้นี่มาจบในร้อยมา
ร้อยไหน
ฮะ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเดียวไอ้ร้อยยี่ <laughs> มันกู้
โอเคนะท่านผู้ชม นะครับ ก็ลองน้ำไปแล้วเมื่อกี้นะ
สบายใจครับผม
ไปดึงให้แหมันขาดนู่นมีตัวอยู่
เสียดาย
โอ้โหใส่บักเอกเลยนะเนี่ย
มันมีหลายแต้มนะแต่ว่ามัน <laughs> เจอ เชือกอ่ะมันคล้ายเป็นเชือกเบ็ดนะ ที่ว่าเขา วางกับท่อปลา มันหลุดมันดึงมาไม่ได้
ก็โอเคนะท่านผู้ชมแต่แหก็ขาดไปเลยเมื่อกี้ เรียบร้อย
ไม่ได้เดี๋ยวไปซ่อมใหม่ครับ
โอเคครับ
ทำแพน
ก็โอเคท่านผู้ชม อะไรนะ
ทำแพนนั่นเนี่ย
ไม่ใช่รำไทยอ่ะ นี่เขาเรียกอะไรผลไม้ปะ
เฮ้ย ผลไม้ ตรงนี้แหละ
นี่แหละ จัดไป อุ้ย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหมานนะท่านผู้ชมโซนนี้
หมานตรงเนี้ย
น่าจะถึงตรงนี้แล้วมั้ง
ใช่น่าถึงแค่ตรงนี้แหละแล้วก็น่าจะถอยแล้ว น่าสุดทางแล้วครับผม
นี่น่าจะเป็นของที่ของนู้นที่ของมอนนะที่สุดทางอ่ะ
ใช่
ที่บรรจบกัน เต็มมีแต่ไซส์สวยๆนะท่านผู้ชมฝั่งนี้
แต่ไม้มันเยอะครับคือว่า
ไม่มีคนเข้านะ
มันไม่มีใครเข้า
ดีแล้ว มีดึงไหม เราลองน้ำเมื่อกี้ดิ แตกตื่น
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เอ้ามีอยู่ขึ้นเลยแหเราขาดเยอะ เมื่อกี้ขาดรูเมื่อกี้แหละมันเริ่มเทิมเลย โอ้ยไซส์ใหญ่นะ
ไซส์ใหญ่
นี่ครับท่านผู้ชม ดูครับว้า หางดำนะครับเนี่ย
หางดำล้วน
ไม่พลาดที่จะเป็นไม้ที่จะตามมาติดๆนะท่านผู้ชม กับ
ไม้ไม่พลาด บรรยากาศเริ่มมาแล้วครับคุณฟ้าคุณฝนครับผม
ครับผมเนี่ยโอ้ ไปดีกว่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเปียกเอานะโอเคครับ
เดี๋ยวจะไม่สบาย
สุดท้ายนะสะพาน
สุดท้ายสุดท้ายครับผม
สุดท้ายนะครับผมสุดทางแล้วเราก็จะทำการถอยนะ อู้มีพุทราด้วย เนี่ยตรงนี้แหละอ่ะ อื้อหือ โอ้ ฝั่งขวาเพียบเลยอ่ะเอ้ยฝั่งซ้าย
ฮะ
หน้าใส่ตะข่ายเนาะแบบนี้นะ
แต่ตะข่าย
อู้ตรงนี้มีเขาเรียกอะไรนะแบบนี้
ว่าเขาเป็นว่าหลอดนะ
หลอด
แถวนี้เขาเรียกว่าหลอดคลองหลอด
ทองหลอด ไม่ใช่ทองหลอดนะ คลองหลอด
คลอง
โอ้จะไปได้ข้างในเนี่ยเจ๋วเลย มีสะพานต่ออีกดูตรงนั้นนะ
มี
จะไปไม่ได้นะ
ไปไม่ได้ครับ
เขากั้นแล้วเราก็ไม่เข้าดีกว่าเนอะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยของเรา <laughs> เราจะไว้นี่
อุ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห เต็มเต็มเหนี้ท่านผู้ชม เต็มครับผมเหสุดท้ายเรา สวยงามครับผม
สวยงามเลย
อื้อหือ
ไม้
เต็มกราฟนะท่านผู้ชม ไม่มีเลยสักตัว โอเคนะท่านผู้ชม
โอเคครับ
เดี๋ยวเราเริ่มถอยก่อนนะ
ถอยกลับดีกว่าครับ
มืดมานู่นแล้วฮะท่านผู้ชม
น่าจะไม่เหลือนะ
ไม่
บรรยากาศอย่างเงี้ย
ไปครับท่านผู้ชมทำเวลานะ โอเคครับ นี่แล้วก็ถอยทับแล้วนะ อ๋อ ช่วงถอยมาก็พอมีแต้มไหมครับ
พอมีแต้มอยู่ครับ แต่ไม้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะไม้อะ
ยังคงหมานไม้อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะรออยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะ เพราะว่าไปไม่ไหวร้อนเกิน นะครับ ดึงมันอะ
เงียบอะ
ไม้ล้วน
ไม้อะดิ
ๆไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
มีโอ้มีตัวอยู่มีแต้มอยู่ แต้มหนึ่ง
มีแต้มอยู่นะ เมื่อกี้ตัวที่เมื่อกี้ที่เราเรียกมาเมื่อกี้เนี่ยเลย
น่าจะใช่เลย <laughs> ไซส์เล็ก
<sighs> ตัวเล็กก็เอา
ไซส์มินิ
เก็บไปก่อน
เก็บทางน้ำเราเก็บ
จัดไป
ไปที่ร่มก่อน ก็ แห่สุดท้ายนะ
ใช่พอดีเดินมามัน
เดินมาก็เห็นปลามันขึ้นเอา ก็เลยขอจัดแหสุดท้าย
แต่มันมีไม้ตรงนี้มันอยู่ในไม้แหละผมว่าเนี่ย แต่ฝั่ง
ไม่ไหว
ฝั่งสะพานนี่ก็ยังมีอยู่นะ
มีอยู่มีอยู่
<coughs> แช่ไว้ก่อน สักบ่าย 3อะค่อยมาเอาขึ้น
รับรองปลาร้า
<laughs>
แหเราก็ขาดเยอะนะเมื่อกี้
ใช่
หลุดก็หลุด มันเสียเส้นไอ้ตรงที่ว่าติดเนี่ยแหละ เราไม่ได้
ให้ลงแต่ทีแรกก็ไม่ลง
ใช่ไงยังไงต้องได้ลงอีก แต่นี้มันน่าจะมีนะน่าจะคนกวนเยอะครับผมฝั่งนู้นไม่มีคนกวนไหนเห็นถาม ฝั่งที่บ้านเขาอยู่นะ
อืม
ไม่เคยมีใครเข้าไปเลย เงียบครับแห่งสุดท้ายน่าจะเงียบ
จริง
จริงๆครับผม ผมไม่ได้โกหกนะครับ <coughs> นี่ครับ
ๆอื้อหือดูนี่
ขาวสะอาดครับ
ไม่มีเลย
ไปครับ
ไปถอยยาวนะ
ต่อยาวเจอกันที่บ้านครับผม
โอเคครับไป
ครับผม ก็วันนี้มาสรุปผลงานก็ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะ
ใช่ไหม
โอ้โหเดินจะท้อเลย <laughs> เดินร่วมกิโลอ่ะคือมาเดินได้อยู่ท้ายๆสุดน่ะ คือฝั่งนู้นน่ะ คือเราไม่เคยเข้านะ
ใช่
มีคนแถวนั้นคือชาวบ้านแถวนั้นคือ พี่คนนั้นก็บอกว่า ไม่มีใครเข้าเลยนะ
อืม
มีน้อยคนที่จะเข้าอ่ะ นี่นะพวกเราเนี่ย คือ หวานระยะหวานไม่น่าจะ2น่าจะ100 เมตรนะ100 เมตรกว่าๆข้างหลังนู่นน่ะคือพอได้กินนะครับ
ได้เดี๋ยวข้างหลังนู่น ใช่
ไซส์ไม่ใหญ่นะเนี่ยไซส์มัน4 นิ้วหรือ5 นิ้วเนี่ย4 นิ้วนะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ช่วงนั้นคือมันจะมีไม้เยอะเนาะ
ใช่
มันมีใครหวานเนาะก็อีพีหน้าเราน่าจะมีการแก้มือใหม่นะครับผม
เราได้เอาไม้ขึ้นแล้ว
ต้องไงไหมอันนี้ไหมเจอตอด้วย <laughs> โอ้สารพัดเลย
อื้อหือ
สารพัดเจอตอก็ปีนี้ได้ผลงานได้แค่นี้นะพอกินนะครับผม
พอได้ทอดมื้อเช้า
ทอดมื้อเช้านะครับ นี่ก็น่าจะกินเช้าเลยเมนูก็ส้มตำเนาะปลาทอด
ใช่
แล้วก็มีไอ้กระถินที่เราเก็บมานะ
ครับ
ก็ฝากผลงานพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
นะครับผมอีสานใต้ในวัน Channel กับพรานดำสายลุยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับหรือก็กด subscribe เราสองคนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ของเราสองคนนะครับ EP นี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมเจอกัน EP หน้านะคลิปหน้า
ใช่
EP หน้าคลิปหน้าน่าจะไปทางไหน จะตกเบ็ด หรือจะหว่านแหก็รอลุ้นรับชมครับ
รอแผนก่อนใช่ไหม
รอแผนก่อน
ก็โอเคนะครับผม
โอเคโอเคครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตทำปลาก่อนแล้วกันเนาะ
ครับสายแล้ว
สายแล้วโอ้โหดูบรรยากาศ ตอนแรกก็เหมือนจะตกตอนนี้เปรี้ยงเลยนะท่านผู้ชม
แดดร้อน
โอเคครับท่านผู้ชมไป
ครับผม
เจอกัน EP หน้าครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ